เขาจะมี ที่ใบเขาก็จะมีบางทีมีสีทอง นะครับแล้วก็สีทองนั้นก็ ใบนั้นเนี่ยก็ประชาชนก็คอยเล็งนะครับว่าจะตกมาเมื่อไหร่ตกมาเมื่อไหร่เขาก็จะเอาไปกราบไหว้บูชานะครับนี่คือต้นศรีมหาโพธิ์ที่ รัชกาลที่ 5 ท่านได้ทรงปลูกไว้นั่นเองนะครับ
เป็นพระพุทธชินราชจำลองที่มุ่งเน้นงานพุทธศิลป์เป็นหลัก วิจิตร สง่า สวยงาม ตั้งแต่แรกที่ได้พบเห็น งานสกุลช่างพิษณุโลกจ่าทวี ครูศิลป์ของแผ่นดินไทยโดยแท้ เพื่อเป็นที่สักการบูชาประจำบ้านของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกคน
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนเพจพระพุทธชินราชสกุลช่างพิษณุโลกจ่าทวีทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็ จะมาเชิญชวนแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ดูผมอยู่ณขณะนี้นะครับ อยากจะแจ้งให้ทราบว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับหรือที่ชาวบ้านพิษณุโลกเรียกกันว่าวัดใหญ่นั่นเองนะครับ จะมีการสวดมนต์เย็นทุกวันเลยนะครับถ้า วันปกติวันธรรมดานะครับก็จะเริ่มสวดกันตั้งแต่ตอน 5:30 นนะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะครับก็จะเริ่มสวดตอน 6 โมงเย็นนะครับ อยากจะเรียนแฟนเพจทุกท่านนะครับให้ทราบว่าวัดแห่งนี้นะครับตั้งแต่โบราณตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่มากนะครับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์เลยนะครับได้เดินทางเข้ามากราบไหว้ที่นี่กันแทบทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่ากว่า 666 ปีมาแล้วนะครับที่ที่นี่คงตั้งอยู่แล้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีหลวงพ่อพระพุทธชินราชให้กับประชาชนคนไทยและชาวต่างชาติทุกคนนะครับได้เลื่อมใสศรัทธานะครับแล้วในโอกาสนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านที่ดูผมอยู่ณขณะนี้นะครับที่นี่มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดว่างจากการงานแล้วเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วนะครับอยากจะเสริมนะครับบุญให้กับตัวเองก็เรียนเชิญนะครับที่นี่มีหนังสือสวดมนต์มีที่นั่งนะครับอย่าง เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับตามมาครับ
ปฏิปติจมัจ จิมาจตุสวาริยสเจ สุ วเม สุตังเอ กังสมยะ ภะคะทาเย ตระโภ ภะคะวา ปัญจวัคโย จา ยังอัตตกิลมัฏฐานุโย โค ทุกโข อนัตติโย อนัตถสังหิโต เอ เต เต ภิกขเว อุโภ อันเตอนุปคัมมะ
ในวัดที่กำลังสวดมนต์กันอยู่นะครับ ถ้าด้านในนะครับมีการสวดมนต์กันเต็มด้านนอกนะครับก็มีที่นั่งฟังนะครับสวดมนต์ได้นะครับ วัด ใหญ่นะครับก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับสร้างขึ้นในสมัย พระยาลิไทยนะครับ
มนุสสาเว
พ.ศ.
สุ
1900 นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 1900ถ้านับมาถึงปัจจุบันนี้ก็666 ปีพอดีนะครับ
สุต
ก็
วา
ให้ดูบริเวณด้านในนะครับ
พระ
นี่ประชาชนกำลังนั่งสวดมนต์กันอยู่นะครับผม
ธรรมนุสสาเวสุมหา รามานังเท วานังสัทธังสุตวาปเรตาภาเท วาสัทธมนุสสาเวสุปเรตาภานังเท วานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภาเท
สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม
ธรรม
แล้วถ้า ท่านผู้ชมยิ่งได้เดินทางมาที่นี่นะแห่งนี้นะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากนะครับเสริมบุญบารมีให้กับตนเองนั่นเองนะครับผม
อาภัสสราเท วาสัทธมนุสสาเวสุ
จะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในนะครับ ก็ ไหนๆเดินทางมาแล้วนะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายในการที่ท่านผู้ชมจะเข้ามาสวดมนต์ทำวัดเย็นก็คือ อย่างที่ผมได้แจ้งเวลาไปแล้วนะครับเวลาสวดจริงๆก็คือถ้าเป็นวันธรรมดาก็คือ 5:30 นะถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์ก็คือ 6 โมงนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเตรียมตัวมาล่วงหน้าหน่อยนะครับก็เดินทางมาก่อนเวลานะครับเพื่ออะไรเพื่อเตรียมตัวสวดมนต์นั่นเองในการเตรียมตัวนะครับก็ด้านในนะครับก็จะมี ผมจะพาไปดูนะครับก็จะมีหนังสือสวดมนต์แล้วก็จะมี ผ้ารองนั่งนะครับ
สัทธังสุตวาสุภกินหกาเทวาสัทธมนุสสาเว
ท่านผู้ชมเดินมาจากด้านหน้าวิหารพอเข้ามาในวิหารนะครับท่านผู้ชมเลี้ยวขวานะครับเดินมาอีกประมาณสัก10 เมตรได้นะครับ ก็จะมีตู้หนังสือนะครับสวดมนต์อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ นะครับก็ตอนนี้ก็หนังสือก็ได้ถูกยกไปด้านในหมดแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นสีผ้าสีน้ำเงินนี้ก็คือผ้ารองนั่งนะครับท่านผู้ชมก็สามารถ ที่จะเอาไปนอนละไปนั่งด้านในได้นะครับเพื่อ จะไม่เป็นการ ปวดขามากจนเกินไปนะครับก็สามารถ นำเข้าไปนั่งด้านใน ก็ไปจัดเตรียมให้เรียบร้อยนะครับจัดเตรียมที่นั่งให้เรียบร้อยพอถึงเวลา 5:30 นนะครับหรือว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับฤกษ์ก็ 6 โมงนะครับก็จะได้ สวดมนต์นั่นเองนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับก็ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านนะครับทางทิศตะวันออกนะครับเลขที่ 12/3 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด 38 ไร่ 67 ตารางวานะครับสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยประมาณพุทธศักราช 1900 โดยพระมหาธรรมราชาที่ 3 นะครับหรือว่าพญาลิไทยนั่นเองนะครับกษัตริย์ของกรุงสุโขทัยรัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์พระร่วงนั่นเองนะครับโอ้โหยาวนานมากๆนะครับผม พระพุทธชินราชนะครับถือว่าเป็น พระที่ ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามที่สุดในโลกนะครับสำหรับผมก็เรียกได้เลยว่าในโลกนะครับเป็นที่ประจักษ์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทุกลักษณะนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ มนุษย์จะปั้นยังไงนะครับ เรียกได้ว่าทุกคนก็เป็นที่ทราบกันดีว่าต้องเป็นเทวดาปั้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามี ลักษณะทุกสัดส่วนสวยงามมากๆนะครับก็ นี่นะฮะก็ท่านผู้ชมที่เดินทางมาเที่ยวเมืองเหนือนะครับและแวะพัก จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ แวะมาได้นะครับช่วงเย็นเวลาแบบนี้นะครับมา เติมบุญเติมพลังให้กับตัวเองนะครับและนี่ที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยก็เป็น ประวัตินะครับ ประวัติศาสตร์เลยนะครับที่สร้างขึ้นนะครับ ก็เนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับบริเวณ วัดใหญ่นะครับณช่วงเวลาโพเพแบบนี้นะครับ นะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาสงบนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาเติมบุญให้ตัวเองนะครับ สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายนะครับก็ถือโอกาสถ่ายบรรยากาศแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมทราบว่า วัดแห่งนี้นะครับมีการสวดทำวัดเย็นตอนเย็นนั่นเองก็ เชิญมาร่วมบุญกันได้นะครับก็ก่อนลานะครับนี่ผมให้ดูต้นโพต้นนี้นะครับต้นโพต้นนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์นะครับก็คือ รัชกาลที่ 5 ของเรานะครับท่านได้เสด็จประพาสนะครับเมืองพิษณุโลกนะครับ มาหล่อพระพุทธชินราชจำลองนะครับเพื่อเอาไปประดิษฐานที่วัดเบญจมบพิตรนั่นเองนะครับแล้วท่านก็ได้ทรงปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะครับต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้มีตำนานด้วยนะครับว่า เขาจะมี ที่ใบเขาก็จะมีบางทีมีสีทอง นะครับแล้วก็สีทองนั้นก็ ใบนั้นน่ะก็ประชาชนก็คอยเล็งนะครับว่าจะตกมาเมื่อไหร่ตกมาเมื่อไหร่เขาก็จะเอาไปกราบไหว้บูชานะครับนี่คือต้นศรีมหาโพธิ์ที่ รัชกาลที่ 5 ท่านได้ทรงปลูกไว้นั่นเองนะครับแล้วถัดมา ด้านขวามือเรานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นต้น โพหรือต้นศรีมหาโพสามเส้าที่ประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกได้เรียกกันนะครับ โพสามต้นนี้นะครับอายุอานามนี่นะครับก็เท่ากับการสร้างวัดแห่งนี้นั่นเองก็คือเท่ากับการตอนหล่อพระพุทธชินราชพระพุทธชินสี พระศรีศาสดานะครับพอหลังจากหล่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ทำการปลูกต้นโพสามต้นนี้ขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับหลังจากการหล่อนะครับ พระพุทธชินราชพระชินสีห์พระศรีศาสดาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมี ทองเหลืองหรือทองสำริดนะครับที่เหลืออยู่นะครับ เขาก็ยังสามารถนำมา หล่อ พระนะครับปางสุโขทัยอีกองค์หนึ่งนั่นก็คือ หลวงพ่อพระเหลือนั่นเองนะครับก็เนี่ยฮะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ก็จะตั้งวิหารน้อยๆอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่คือหลวงพ่อพระเหลือนะครับ ที่ หล่อจาก ทองสำริดที่เหลือจากการหล่อพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีห์แล้วก็พระศรีศาสดานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ากราบไหว้กันแล้วก็มีความเชื่อว่าเหลือกินเหลือใช้นั่นเองนะครับผม นี่นะฮะและนี่ก็คือ โพสามต้นหรือว่าโพสามเส้าที่หลังจากหล่อพระ ประวัติศาสตร์ทั้ง3องค์แล้วเนี่ย ก็ตั้ง ก็ปลูกไว้นะครับบริเวณนี้นั่นเอง โดย พระยาลิไทยนั่นเองนะครับผม นะครับ ก็ เป็นตำนานมากๆเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเพราะว่าอยู่มา ตั้ง666ปีนะครับ นี่นะฮะ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่เดินทางมาจังหวัดพิษณุโลกก็สามารถ มากราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองกันได้นะครับ โอเคถึงเวลาสมควรนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่นะครับในโอกาสต่อไปแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ไปหาของดีในจังหวัดพิษณุโลกต่อนะครับแต่วันนี้สวัสดีนะครับ
นังเศรษฐ อุป